พลายหงส์ทองนำช้างป่าบ่อไร่นับ10ตัวบุกสวนลองกองชาวบ้าน ที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดโขลงช้างป่าอำเภอบ่อไร่นำโดยพลายหงส์ทองได้เดินทางมากับพวกกว่า10ตัวเข้าในพื้นที่หมู่5บ้านเสือดาวในตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดและได้มีช้างตกมันอีก2ตัวชื่อว่าพลายเดี่ยวและพลายกอมใหญ่ซึ่งเป็นช้างใหญ่และมีอาการตกมันดุร้ายได้อยู่พื้นที่โดยรอบใกล้เคียงชุดโขลง10ตัวนั้นด้วยพลายหงส์ทองพยายามพาพวกเข้าพื้นที่ดังกล่าวเพื่อที่จะมากินลองกองของชาวสวนผลไม้ซึ่งเป็นลองกองที่อยู่ในช่วงใกล้เก็บเกี่ยวโดยเจ้าของสวนกล่าวว่าไม่เป็นไรหากช้างจะกินก็กินไปเนื่องจากเกรงว่าช้างจะทำร้ายคนแต่ก็สร้างความเสียหายให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากเนื่องจากมีต้นลองกองหลายต้นที่ถูกหักโค่น ขณะที่เจ้าหน้าที่อุทยานน้ำตกคลองแก้วและชุดเฝ้าระวังช้างป่าได้วางแผนและเข้าผลักดันในช่วงเย็นและกลางดึกโดยช้างป่าจะแอบมากินลองกองและทำลายต้นเสียหายนำโดยพลายหงส์ทองตัวตึงบ่อไร่ซึ่งทำหน้าที่คอยเป็นกาดให้โขลงช้างป่าแต่เจ้าหน้าที่เองก็รู้ทันว่าเจ้าหงส์ทองจะออกมาหลอกล่อจึงแบ่งวางกำลังไว้โดยรอบสวนผลไม้ในช่วงนี้และได้แจ้งเตือนประชาชนสวนยางและสวนผลไม้ดังกล่าวหากพบเจอและได้ยินเสียงให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่โดยด่วนโดยเจ้าหน้าที่จะมีการทิ้งเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ให้ง่ายต่อการติดต่อเพื่อที่จะสามารถลงพื้นที่ได้อย่างรวดเร็ว
หง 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 เออหง นอนไปหงไปง่วงก็นอนไป
เมือกอ่ะพี่รู้กันน้ำเองเหงื่อน่าจะเป็นลิตรอะ
ไม่พอว่ะ